ไม่หกดาวเติมเพิ่ม
กูไม่เติมไม่มีตังค์ด้วย
<laughs>
อ่ะจัดไป10โลแรก
มีเท่าไหร่อ่ะ
มีอยู่ประมาณ
สุ่มได้กี่ครั้งวะ
เท่าไหร่วะ
เย้หลุดเลทแน่เลยวะ การันตี
ตั้งแม่งกดดิ
ไปเลยกดไปเลย
ไป 10โลแรก
โอ้ยเหี้ยเกลือเลยจัดโลแรก โลแรกมาเกลือเลยอ่ะ
เฮ้ยแดนแดน หรือเปล่าวะไม่น่าใช่ผิดอัน
โอ้ยเหี้ยเกลือเยวเฮ้ย
เกลือ
เกิน2 โลแล้วพี่
จัดไป 30เฮ้ย
เฮ้ย
40
มึงเปลี่ยนตู้อื่นดิ
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนหน้าอื่นแล้วกลับเข้ามา
<laughs> เท่าไหร่วะลืมนับ
สี่แล้ว
50 4เหรอ อ่ะเออนี่ไงมี10โลพอดี จัดไป เคเกลือ แล้วกลับมาตู้นี้
เฮีย วันนี้ไม่ใช่วันของมึงว่ะ
บอกนี่ 40โลต่อไปโลที่50เฮ้ยออก
โอ้ย
แล้ว
สุดแน่เลยไอ้เฮีย
<laughs> ไม่ต้องดู
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
<laughs> ได้แล้ว ต่อไปประจำตัว มา
อย่าพึ่ง
<laughs> อะไร
มันยังเหลืออีกเท่าไหร่
เหลืออยู่ 15,000 กดได้
การันตีอ่ะอีกการันตีหนึ่งอ่ะ
มันการันตีคือหายไปแล้วตอนเนี้ย มันนับเป็นศูนย์แล้ว
ไม่หมายถึงตู้เนี้ยได้อีกการันตีหนึ่ง
อันนี้อะนะ
เออ
ไม่มันไอ้นี่คือถ้าได้ตัว5ดาวปุ๊บมันจะ reset เป็นศูนย์เลย
รู้รู้รู้ ถ้ามึงสุ่มอีกก็เกือบได้การันตีอ่ะ
ก็นั่นแหละ ก็ได้มาครึ่งทาง ก็ประจำตัวต่อ จัดไป10โล
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเกลือ
คืออะไรล่ะ5ดาวนะเฮ้ย5ดาวมาแล้ว
หัวหลุดแน่เลย
หลุดไม่หลุดให้มันรู้ไป
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหเหี้ยโดนทำด้วยอะไรแล้ววะพี่
ทำด้วยกาชา
พี่ครับ พี่โดนทำด้วยอะไรครับ
ยังเหลือ 14,000กูจะไปต่อดีไหมเนี่ย
ไอ้สัส สุ่มตัวสุ่มตัวสุ่มตัว
ไปต่อ ได้เลย
สุ่มตัวสุ่มตัว
จัดไป10โล
80 โลค่ะ10 โลเฮีย สองดาวไปกลัวอะไรวะ
<laughs> ขอคืน E1 ก็พอ เดี๋ยว20แล้ว ต่อไป30เกลือ จะหมดแล้ว
เอ้ย
40
ไวยังวะ
เกลือ 50เกลืออีก60ว่าการันตีแน่เลย
เฮ้ยอย่าพึ่ง
อ้าว
อย่าพึ่ง
60แล้ว
เปลี่ยนตู้ไปสุ่มอีกตู้หนึ่ง
สุ่มแล้ว กูสุ่มไม่ได้แล้ว
ตู้เฉพาะมันอ่ะตู้เฉพาะมันอ่ะ
ฮะ
สุ่มไปเลย
ไม่สุ่มเว้ย
สุ่มทีหนึ่ง
กูไม่กด นี่เพชรจะหมด ไม่เสี่ยง เมื่อกี้เท่าไหร่วะ ลืมนับ เฮ้ยออก
เมื่อกี้ 60แล้ว
ออกแล้ว
มึงบอกออกแล้วอ่ะหลุดไม่ได้นะเว้ย
เอาเมื่อกี้60โล นี่ไง 70
หลุดปะวะ
เฮ้ย ออกท้ายเลยวะ
เฮ้ยไม่ออกวะ หลุดแน่เลย
โอ้ E1
โอ้ยเหี้ย เหี้ยดวงมึงทำด้วยอะไรวะเฮ้ย
E1 จะล่อ E2 แม่งเลยดีไหมเนี่ย
ดวงมึงทำด้วยอะไรวะ
กูทำด้วยเพชรที่ดองมา นี่บัฟ
น่าดวงอย่างดี
นี่ E1
運命は神託を超えられる。
พี่จ๋าอยากหกดาวอ่ะ อยากให้มันครบหกอ่ะ
ได้20ตัว ไหน ขอลุ้นหน่อยเถอะ <laughs> ได้ประมาณอีก30โล หรือ40วะ ขอลุ้นหน่อย กูอยากได้ E2 โอ้ ไปละหนึ่ง จัดมา มาไงนะ จะหมดแล้ว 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 กูเอาให้สุด กูใส่สุดอ่ะไอ้เหี้ย ใส่สุด30ไม่ออก โอ้อันสุดท้ายแล้ว40ออกไหม ไม่ออก โอเค หมดละ ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้